สวัสดีครับพบกับผมนะครับเบบอยนะครับจากช่องแมงกาบี้ฟิล์มนะครับ ตอนนี้นะครับที่บ้านนะครับอากาศร้อนเนาะนะครับร้อนแล้ว อากาศเย็นแทบจะไม่หลงเหลือแล้วนะครับ ตอนนี้ผมก็ จะรดน้ำดอกดาวเรืองที่ย้ายมาปลูกตรงด้านหน้าใหม่ นะครับแรกๆมันยังไม่สดชื่นเท่าไหร่เพราะเพิ่งย้ายเมื่อคืน สาเหตุที่ย้ายเพราะว่าอยากให้ดาวเรืองเนี่ยมันมาอยู่ทางด้านหน้า นะครับ ซึ่งมันจะสวยงามกว่าไปอยู่ฝั่งโน้นนะครับ นี่ทุกคน แดดเปี้ยเลยนะ แดดแรงมาก นี่นะครับ ผมก็ ย้ายดอกดาวเรืองมาปลูกตรงนี้นะครับเห็นไหมครับ อยู่ตรงเสาโซลาร์เซลล์นะครับ เพราะว่าเวลาที่มันมีดอกมันก็จะแบบสวยเนาะนะครับ เนี่ยผมก็ย้ายจากตรงนี้มานะครับย้ายจากตรงนี้มา เดี๋ยวตรงนี้ก็จะเพาะนะครับ เพาะดอกไม้ช่วงเย็นก็แล้วกันตอนนี้ไม่ทันนะครับ ตรงนี้ผม ให้น้ำต้นผักหวานนะครับ นี่นะฮะ ให้น้ำจนชุ่มฉ่ำนะครับ อันนี้ผมต่อน้ำเอาไว้นะครับ แล้วก็จะถอดที่ต่อออก ตัวนี้ยังไม่ได้แยก ดอกคุณนายตื่นสายเลยเนาะนะครับ เดี๋ยวทำทีละขั้นตอนนะทุกท่านนะครับ เราทำคลิปปล่อยคลิปเสร็จนะครับก็เดี๋ยวค่อยทำ ก็จะเอาร่มมากางนะทุกคนนะ อันนี้ผมจะจัดการเรื่องคุณนายตื่นสายก่อนนะครับ เพราะก็อยากให้มันปลูกได้เต็มแปลงสักทีหนึ่งนะครับมันยังแหว่งเห็นไหมผมเอาหญ้าออกนะครับ เราเอาหญ้าออกนะครับ เอาหญ้ากับดอกไม้ออกไปพร้อมกันเลยนะครับ เนี่ยมดแดงไฟเยอะมากนะครับ ถ้าเราเคลียร์เสร็จเป็นอย่างๆมันก็งานมันก็จะเร็วขึ้นนะครับทุกท่าน รดน้ำให้ดอกดาวเรืองมันฟื้นนะครับ เพราะว่าเราเพิ่งย้ายมาปลูกนะครับ มันอาจจะดูเฉาๆหน่อย แต่ถ้าเกิดว่าได้น้ำเนี่ย มันก็จะดูสดชื่นขึ้นนะครับ เพราะตรงนี้ดินมันแข็งครับทุกคน ดินแข็ง พอรดสักพักหนึ่งผมก็จะเอา ขี้เลื่อยนะครับ มาเทใส่นะครับ เพื่อรักษาความชุ่มชื่นหน้าดินเอาไว้นะครับ คือน้ำตอนนี้มันต้องรดทุกวันครับทุกคน ถ้าไม่ได้รดช่วงเวลาเช้าหรือเย็นมันจะดูเฉาๆนะครับ ตรงนี้ก็ต้องขยันรดหน่อยนะครับ ตอนนี้คุณนายตื่นสายเริ่มที่จะโตแล้วนะครับ แต่คราวนี้เดี๋ยวเรารอปักชำใหม่นะฮะ ก็ผมก็คิดว่าก่อนที่ผมจะได้ไปถ่ายคอนเทนต์นะครับ จะได้เห็นดอกคุณนายตื่นสายแบบ ทยอยออกดอกแน่นอนครับทุกท่าน แล้วตอนนี้เราเอาหญ้าออกหมดแล้วนะครับ เอาหญ้าออกหมดแล้วตอนนี้ มดก็เยอะเยอะนะครับ แล้วก็ไม่ไปไหนด้วยนะเนี่ย มด แต่กุหลาบโอเคเลยครับ กุหลาบออกดอกแล้วตอนนี้สบายเลยครับ เรามีดอกกุหลาบอยู่ที่ออกให้เห็นนะครับ ตอนนี้ดอกไม้ที่ออกดอกให้เห็นก็มีแพงพวยกับกุหลาบนะครับ ดาวเรืองก็มีชุดแรกก็กำลังมีดอกนะครับ ใกล้ละ แต่ชุดนี้เป็นชุดหลังนะครับ ชุดหลังก็ต้องใจเย็นก่อนนะครับ รอเวลาครับ อยู่ที่การดูแลนะครับ เราให้น้ำมากแค่ไหน นะครับ ดินเป็นยังไงบ้างนะครับ ผมก็พยายามรดน้ำเช้าเย็นเช้าเย็นเพื่อ ให้ ต้นดาวเรืองมันได้โตเร็วๆนะครับมีดอกให้ชมเร็วๆนะครับ น้ำขาดไม่ได้นะครับทุกท่าน ขาดปุ๋ยขาดยาได้แต่น้ำขาดไม่ได้ ยิ่งอากาศร้อนยิ่ง เราก็ต้องให้น้ำแบบชุ่มชื่นเยอะๆนะครับ สังเกตผมจะรดน้ำนานอยู่นะครับเพราะว่าอยากให้มันได้น้ำเยอะๆนะครับ รดให้เรียบร้อยเนาะ รดให้ชุ่มชื่นชุ่มชื่นนะครับทุกท่าน ช่วงนี้ก็จะเห็นแต่คลิปที่ผมทำงานอยู่ที่บ้านนะครับ เราทำอะไรอยู่แล้วก็ถ่ายให้ FC ได้ดูกันนะครับ มันอาจจะทำเงินได้ไม่มากแต่ก็ เก็บเล็กผสมน้อยไป นะครับ ยังดีกว่าไม่มีคลิปลงให้ FC ดูเนาะ นะครับ อย่างน้อยมีคลิปถ่ายนู่นถ่ายนี่ส่วนตัวคลิปมันอาจจะได้น้อยไม่เป็นไรขอให้เรา ขยันแบบหมั่นลงคลิปทุกๆวันนะครับ แต่ก็มีผู้ติดตามนะ ถึงแม้เรายอดวิวเราจะไม่ค่อยได้นะเราได้ผู้ติดตามนะครับ ต่างจากช่องที่ไม่ค่อยได้ลงคลิปไม่ค่อยได้ไลฟ์นะครับแล้วก็ช่องไม่ค่อยมีการเคลื่อนไหวด้วยนะ ของเรายอดวิวน้อยก็จริงแต่เราเคลื่อนไหวทุกวัน โอกาสที่จะได้ผู้ติดตามใหม่ มีสูงมีเยอะกว่านะครับ ดีกว่าทิ้งช่องนะทุกคนนะ เห็นช่องหลายๆช่องนะครับทิ้งช่องนะ บางช่องก็นานๆจะได้ลงคลิปแล้วไลฟ์สดนี้ก็ไม่ได้ไลฟ์เลยนะฮะ จะไลฟ์ก็ต่อเมื่อทำข่าวกระแสหรือมีเหตุการณ์อะไรที่สำคัญเท่านั้นเอง นะครับแต่ของผมไลฟ์ไปเลยนะครับ ไลฟ์เปิดกล้องคุยกับ FC ไปนะครับ อย่างน้อยการเคลื่อนไหวนี่แหละมันทำให้คนเห็นเรานะครับ นี่ทุกคน ใกล้จะมีดอกให้เห็นแล้วนะนี่ เห็นไหม ดอกแรกเริ่มยังสีเหลืองเลยแต่ว่ามันยังไม่เห็นเกสรนะครับ อันนี้ต้องรดน้ำเยอะๆหน่อยเพราะว่าเพิ่งจะลงปลูกนะฮะเพิ่งเราเปลี่ยนที่ปลูกครับ อันนี้ผมขุดดินขุดรากมันไปด้วยนะครับ ดินเก่ารากที่มันติดไปกับดิน นะครับสำคัญครับถ้าเราขุดแบบนี้มามันจะ โอกาสที่จะรอดมีสูงนะครับ ถ้าเราดึงรากเราดึงแต่รากอย่างเดียวน่ะแล้วไปปลูกดินใหม่โอกาสมันรอดยากนะฮะ เนี่ยเรารดน้ำไปทุกวันทุกวันเดี๋ยวมันก็ฟื้นตัวเองแหละครับ พอมันฟื้นตัวเองดีปรับสภาพแล้วก็โอเค ปกติ ต้นผักหวานนะครับพอผมเอาน้ำรดโคนต้นมันอ่ะมันก็เริ่มดูดีขึ้นแล้วนะ ก็คิดว่าต้นมันก็เริ่มแบบ ดูดีขึ้นมานะครับได้น้ำไปหล่อเลี้ยงต้นนะครับ เพราะถ้าจะรอหน้าฝนต้องรออีกหลายเดือนครับเดือนนี้กุมภาพันธ์ใช่ไหม มีนาเมษา พฤษภามิถุนาอีก3เดือนนะฮะ อีก3เดือนถึงจะถึงหน้าฝนนะครับ ก็ต้องใช้เวลานะครับทุกท่าน แต่ว่าหน้าฝนน่ะปลูกอะไรก็งามนะครับ ดอกไม้ก็งามงามหมดทุกอย่างผักก็งามหญ้าก็ยังงามเลย อันนี้แพงพวยที่อยู่ตรงศาลปู่ตาต้องย้ายกลับมาปลูกที่เดิมนะเนี่ยที่ตรงนี้แหละเพราะว่าตรงนั้นไม่รอดหรอกครับเพราะว่า ไม่มีน้ำไปรดหน่อยก็ยืนต้นตายนะสงสารมันนะครับที่แม่ไปปลูกนะ มันต้องมีคนคอยรดน้ำครับมันถึงจะรอด ดอกไม้อ่ะ นี่ครับผมก็รดน้ำชุ่มฉ่ำนะครับ เพื่อให้ ดาวเรืองเนี่ยนะครับ มันได้ แข็งแรงไวๆนะครับฟื้นตัวไวๆนะครับ เดี๋ยวเสร็จนี่ต้องไปซื้อยาให้แม่นะฮะแม่เขาปวดท้องก็ไปซื้อยา มันจะมียากรดไหลย้อนกับ ยาธาตุน้ำขาวนะฮะ ผมรดค่อนข้างชุ่มนะครับแล้วก็กลับมารดตรงนี้อีกครั้งหนึ่ง นะครับ เราอยู่บ้านอ่ะเราดูแลทุกๆอย่างได้เต็มที่นะครับ ถ้าผมลงมืออะไรทำอะไรเองเนี่ยยังไงก็สำเร็จนะทุกคนนะ อย่างบ้านถ้าเราเคลียร์บ้านดีๆแล้วก็สำเร็จนะครับ นี่แหละ เวลาที่เรา แบ่งเวลาจากการถ่ายคลิปคอนเทนต์ มาดูแลบ้านเรานะครับ มีเวลากลับมาดูบ้างนะครับ ก็คิดว่าผมไปรอบนี้ก็คงจะได้กลับมาประมาณช่วงหน้าฝนนะครับ เพราะตั้งใจจะมาปลูก สวน ข้างหลังนะครับ ก็จะมีขยายไผ่กับ ปลูกมะพร้าวนะครับ แล้วก็ ผลไม้อย่างอื่นนะครับ ถ้าเราปลูกผลไม้เราก็จะมีผลไม้เอาไว้กินนะครับ ทุกท่าน นะครับ ร้อนจริงๆนะครับทุกคนนะ เราก็ต้อง ให้น้ำดอกไม้เยอะๆ เสร็จนี่ก็เดี๋ยวไปซื้อยาก่อน แล้วก็มาปลุกคุณนายตื่นสาย ปลุกคุณนายตื่นสายเสร็จก็ ช่วงบ่ายไปทำ ถางป่าที่ศาลปู่ตาต่อนะครับ จนถึงช่วงเย็นเลยนะครับ เดี๋ยววันเวลามันจะหมดนะครับ เรียบร้อยแล้วทุกท่าน นะครับ ดอกดาวเรืองก็ นะครับ ชุ่มชื่นนะครับ ทุกท่าน ครับ ก็สำหรับคลิปนี้นะครับ ก็ต้องขอจบคลิปก่อนนะครับ พบกันใหม่คลิปหน้าครับ สวัสดีครับ